นะ
เมื่อคืนเรื่องว่าเขียน
เมื่อคืนเขียนอะไรครับ
มันก็สรุปของปฏิจจสมุปบาทเนี่ยแหละ
อ๋อ
ขมวด
ที่พ่อนั้นตั้งใจจะ
เดี๋ยวไปใส่
เต
เทศ
เติม
ลันผา
ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวไปใส่เติม
ครับ
กายกับกาย
กี่ตีนะเตฮะ
รูปเดียว
นะ
เตลันผากี่ตีมั้ยกี่ตี
ยังไงก็เป็นนามนี้
ที่สอง
ที่สอนเหรออ๋อ
ที่หนึ่งครับ
ที่สองพอดีเลย
ได้
แต่ว่า
ดังนั้น
เอาออกไป
ปฏิจจ
ผู้สามารถทำ
เนี่ย
ปุญญาภิสังขารเป็น
มันก็ถูกเส้น
อยากแข่ง
ปัญญา ปุญญาภิสังดังนั้นผู้ทำ
แข่งก็ถนัด
ปุญญาภิสังขารเป็น จึงกำจัดเหตุ คือกิเลสาสวะ ไปทั้งหมด ไปทั้งกามภพ รูปภพ อรูปภพได้ จึงสิ้นชาติ ได้ บริบูรณ์สมบูรณ์ และเพราะสามารถทำกิจ ด้วยสัจจญาณกิจญาณกตญาณได้จริง จึงทำลายการเกิดห้า คือชาติ สัญชาติโอกันติ นิพพัตติ อภินิพพัตติได้สมบูรณ์สิ้น ด้วย นิพพานสาม เมื่อทำกาละ เป็นการตายครั้งสุดท้าย จิตนิยามหรือจิตวิญญาณของตนจึงสลายแยกธาตุเป็นดินน้ำไฟลมไป เป็นการ จบกิจ จากการ กาละ เป็นการจบกิจจากการด้วยกรรม ของตนเอง ด้วยประการฉนี้
สาธุ นี่
<laughs> สาธุสิ้นปี
สิ้นปี
สิ้นปีด้วยการแยกธาตุแล้ว
อะไรใหญ่
ส่งท้ายปีเก่า
นะครับนะครับ
นี่เป็นพรปีใหม่นะ
นะ
พรปีใหม่
ให้แยกธาตุ
มาปีใหม่
ใช่
จิตวิญญาณได้
แยกธาตุ
ถือว่าเป็นพรปีใหม่ให้ลูกๆกัน
พรปีใหม่
คืนนี้
ถ่ายน้ำแน่
ครับคืนนี้
เฮ้ยพรสิ้นปีเก่า
เอากันใหญ่
เดี๋ยวปีใหม่เดี๋ยวให้อีกพรหนึ่ง
ส่งท้ายปีเก่า
เดี๋ยวเทพา ปีใหม่แล้ว
ปีใหม่แล้ว สวัสดีวันปีใหม่แล้ว
สวัสดี
ให้พรอย่างไรบ้างคะ
อะ
ให้พรอะไรบ้าง
เพลงปี
ขอให้ได้เป็นอรหันต์กันทุกคนทุกคน
รีบรับใส่หัวเลย
ใส่เวลา
เอาไม่ดียังไง
ค่ะ สุดยอดค่ะ
ไม่มี
พรนี่สุดยอด
แล้วอย่าอวยกลับไปทางนั้นก็แล้วกัน นะ
พวกเราพูดแล้วเนี่ยมีความหวังเป็นความเป็นไปได้นะไม่ใช่โมเม ไม่เหมือนที่อื่นภาคเพียรเอา นะ
พูดเล่นๆนะครับอะไร
ไม่เล่น
เออ ถ้าคนข้างนอกก็พูดเล่นๆนะ
นะ คนข้างนอกเขาก็ฟังได้พวกนี้มันบ้าบ้าบอบอพูดกันเล่นไปนะมันจะเป็นอรหงอรหันต์ อรหันต์มีที่ไหนในโลกนี้นะ เขาบอกเชื่อเราอรหันต์ไม่เกิดแล้วหมดละ ในโลกไม่มีอรหันต์แล้วเขาบอก เดี๋ยวมาอีกพวกก็บอกเอ้ยพวกนี้จะเป็นอรหันต์ต้องไปโน่นหลับตาโน่นที่จะอรหันต์
ไม่เชื่อ
พวกนี้จ้างมันก็ไม่เป็นอรหันต์บ้าบ้าบอ ได้อีกหลายพวก กายต่างกันสัญญาต่างกัน เอ้ยอะไรไม่อะไรเราใครๆก็ไม่กินเหมือนเรา
อืม
ต่างกัน ใครๆก็ไม่ได้ทรมานเหมือนเรา
อืม